สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวขวดน้ำครับ ได้มาจากเพจ Sahapanichplasticthai นี่ตามนี้เลย ก็ แจกฟรีครับ เล่นกิจกรรมเขาแล้วก็ เขาก็แจกฟรีมา ตัวฝาก็จะเป็น อย่างนี้ ลักษณะน้ำครับ ก็ ประมาณนี้ขวดค่อนข้างยาวนะครับ ยาวกว่าขวดนี้ พอสมควร โอเคครับขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์เพจ Carbong แล้วก็ฝาก subscribe channel นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ